ถนนบ้านครับคอหงษ์ครับ ครับอันนี้บ้าน บ้านสะพานนะครับ นี่สงกรานต์บ้านดอนพะวะครับขับรถเล่นครับ นี่ก็ไปเล่นสงกรานต์โนนสูงครับ ครับอันนี้บ้านดอนพะวะครับ ครับเด็กน้อยเล่นน้ำ ก็ มามีทุกบ้านครับ วันที่สิบสี่เมษายนหกเจ็ดครับนี่ครับเป็นเล่นสงกรานต์อะไรครับเนี่ย ครับไปเล่นสงกรานต์โนนสูงครับ มีโอกาสก็ไปเล่นกัน นี่บ้านบ้านกึ่งนะครับเอ้ยบ้านบ้านน้องพองครับ สงกรานต์น้องพอง หนองบ้านน้องพองครับ ครับ <laughs> ซากปลง บ้านน้องพลอง นี่บ้านน้องพองครับ ครับ สงกรานต์ครับ นี่บ้านยาคาครับ ครับก็มารีวิวเส้นทางจากอำเภอโนนสูงมาทางตำบลลำคอหงส์ครับแล้วก็มาทาง ยาคา หนองบ้านเกี่ยม มาบ้านยาคา ครับโอเคครับช่วงนี้ไม่ตั้งใจครับสวัสดีครับดอกหนองพองอะไรเงี้ย